กลับมาติดตามทันข่าวเตือนภัยกับ TCNN กันครับหน่วยกู้ชีพกู้ภัยธงแดงมูลนิธิการกุศลมุกดาหารเต็กกาจีหมกเกาะร่วมกับคณะกรรมการบริหารหอการค้ามุกดาหารและผู้ประกอบการรุ่นใหม่ YEC สภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวมอบตู้เจาะเลือดให้กับโรงพยาบาลทั้ง 7 อำเภอจำนวน 20 ตู้และแอลกอฮอล์ล้างมือเพื่อควบคุมป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 พร้อมแจกจ่ายให้กับร้านค้าประชาชนทั่วไปในตลาดสดในเขตเทศบาลเมืองมุกดาหารมูลนิธิการกุศลมุกดาหารได้แจกจ่ายแอลกอฮอล์คนละ 2 ขวดให้กับร้านค้าและประชาชนทั่วไปโดยให้อาสาสมัครกู้ชีพกู้ภัยธงแดงออกไปแจกจ่ายให้ที่ตลาดสดพรเพชรส่วนตู้สำหรับเจาะเลือดคนไข้มีที่กั้นไว้ทำให้ปลอดภัยจากการติดเชื้อโควิด -19 ที่จะเกิดขึ้นกับบุคลากรทางการแพทย์และคนไข้ทางมูลนิธิมอบให้โรงพยาบาลมุกดาหารจำนวน 6 ชุดส่วนที่เหลือ 6 อำเภอมอบให้โรงพยาบาลละ 2 ชุดเพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ด้วย พลตำรวจตรีสมนึกมิควานผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาฬสินธุ์สั่งการให้เร่งติดตามตัวคนร้ายแต่งกายในลักษณะสวมเสื้อกาวสะพายกระเป๋าเหมือนช่างขี่รถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟเข้ามาตีสนิทชวนพูดคุยให้ตายใจแล้วหลอกเหยื่อเลือกผู้สูงอายุว่าจะมีเจ้าหน้าที่มาพ่นฉีดยาฆ่าเชื้อไวรัสโควิด -19 ก่อนจะออกอุบายให้เหยื่อไปอาบน้ำในบ้านซึ่งคุณยายก็หลงเชื่อเข้าใจว่าเป็นเจ้าหน้าที่จริงๆพอสบโอกาสคนร้ายก็ขโมยเอาทรัพย์สินแล้วหลบหนีไปหลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่พบกระเป๋าและโทรศัพท์มือถือของผู้เสียหายถูกทิ้งไว้ในป่าข้างทางคาดว่าคนร้ายเอาทรัพย์สินไปแล้วจึงนำมาทิ้งไว้จากการตรวจสอบยังพบว่ามีผู้เสียหายเป็นผู้สูงอายุในพื้นที่ตำบลหลักเมืองอำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ถูกหลอกในลักษณะคล้ายกันอีกหนึ่งรายซึ่งรูปพรรณลักษณะการแต่งกายรวมถึงยานพาหนะของคนร้ายคล้ายๆกันคาดว่าคนร้ายน่าจะเป็นคนเดียวกันซึ่งขณะนี้ชุดสืบสวนสถานีตำรวจภูธรกำมะลาไสยอยู่ระหว่างการลงพื้นที่แกะรอยคนร้ายโดยเฉพาะกล้องวงจรปิดตามจุดต่างๆเบื้องต้นคาดว่าคนร้ายน่าจะเป็นคนนอกพื้นที่เข้ามาก่อเหตุเลือกเหยื่อผู้สูงอายุที่อยู่คนเดียวอย่างไรก็ตามอยากฝากเตือนให้ประชาชนอย่าได้หลงเชื่อกลุ่มมิจฉาชีพดังกล่าวหากพบเห็นบุคคลต้องสงสัยหรือบุคคลแปลกหน้าให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจทันที กลับมาติดตามทันข่าวเตือนภัยกับ TCNN ได้ใหม่ในช่วงต่อไปครับ